โรคกระดูกและข้อเป็นปัญหาสุขภาพของคนไทยและคนทั่วโลก โดยจากสถิติอาจกล่าวได้ว่า ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างมิอาจเลี่ยงได้ ปัญหาการเจ็บป่วยนอกจากส่งผลต่อสุขภาพร่างกาย ยังส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของคนไทย คนไทยทุกคนต้องได้รับการดูแลอย่างดี เพื่อให้ทุกก้าวของชีวิตก้าวต่อไปได้อย่างมีความสุข หมอเก่งผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ธนินิตย์ ลีรพันธ์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางโรคกระดูกและข้อ หมอเก่งจบแพทยศาสตร์บัณฑิต และได้วุฒิบัตรศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกส์จากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และได้เดินทางไปศึกษาต่อที่เมโยคลินิก ประเทศสหรัฐอเมริกา มหาวิทยาลัยด้านการแพทย์ชั้นนำระดับโลก ด้านเนื้องอกกระดูกและเนื้อเยื่ออ่อน รวมถึงการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเทียม ได้รับการอบรมเรื่องการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเทียม ข้อสะโพก และข้อเข่าที่ Western Ontario University ประเทศแคนาดา ปัจจุบันผู้ช่วยศาสตราจารย์ นายแพทย์ธนินนิตย์ ลีรพันธ์ ทำงานประจำที่ภาควิชาออร์โธปิดิก คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และเป็นผู้อำนวยการศูนย์ศรีพัฒน์ ด้วยความรู้ความเชี่ยวชาญ มากประสบการณ์ และด้วยเทคโนโลยีอัลตราซาวด์ถูกนำมาใช้เพื่อการรักษาแบบพุ่งเป้า ช่วยวินิจฉัยอาการผิดปกติ และช่วยระบุตำแหน่งที่เกิดโรคได้อย่างถูกต้องแม่นยำ ซึ่งปัจจุบัน โรคปวดคอ ปวดหลัง ปวดข้อไหล่ ปวดข้อเท้า กว่า 90% สามารถรักษาได้โดยไม่ต้องใช้การผ่าตัด ผ่านการรักษาโดยการฉีดยาลดการอักเสบรอบๆเส้นประสาท ร่วมกับการปรับพฤติกรรมผู้ป่วยและการรับประทานยา ลดความเสี่ยง หมดความกังวลใจไม่ต้องผ่าตัด แต่หากกรณีที่เกิดความเจ็บปวดมาก เป็นระยะที่หนักหรือถึงขั้นรุนแรง ถ้าจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาด้วยการผ่าตัด เช่น โรคข้อเข่าเสื่อมในระยะปลายก็สามารถทำได้ มั่นใจได้ในทุกการผ่าตัด ด้วยประสบการณ์และความเชี่ยวชาญของแพทย์ที่มีความชำนาญเฉพาะทาง ด้วยเทคนิคเฉพาะที่จะช่วยลดอาการเจ็บปวด ใช้ระยะเวลาพักฟื้นน้อยและปลอดภัย ให้คุณใช้ชีวิตปกติได้อย่างรวดเร็ว พร้อมให้คำปรึกษาและรักษาทุกปัญหากระดูกและข้อ ปรึกษาเบื้องต้นผ่านระบบออนไลน์ สะดวกสบายทันใจ หลังรักษาติดตามอาการอย่างใกล้ชิด ต่อจากนี้ไปให้ทุกย่างก้าว ทุกการเคลื่อนไหว ทุกข้อจำกัด แปรเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มแห่งความสุข ได้คุณภาพชีวิตกลับคืนมาอีกครั้ง วางใจได้จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมให้การดูแลคุณเสมอ หมอเก่ง แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางโรคกระดูกและข้อ